สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ จะมาสอนเกี่ยวกับ การดาวน์โหลดวิดีโอบน YouTube ลงในโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ง่ายนิดเดียวเองค่ะ ง่ายแสนง่ายค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เข้ามาที่ YouTube นะคะ แล้วให้ค้นหาสิ่งที่เราอยากดาวน์โหลด ไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะลองค้นหาเพลงแล้วกัน เอาเพลงนี้นะ เพลงรัก ให้เรากดปุ่ม 3 จุดนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่าแชร์ แล้วก็กดคำว่า คัดลอกลิงก์นะคะ พอคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วก็ กลับออกมาค่ะ ออกมาให้เพื่อนๆมา ที่ Google Chrome นะคะ แล้ว ให้เพื่อนๆวางลิงก์ที่เราคัดลอกเมื่อกี้นะคะ ลงไป แล้วก็กดค้นหาเลย แล้วก็จะมาหน้าตาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดปุ่มข้างบน แล้ว ให้เพื่อนๆกดที่รูปดินสอเนี่ยนะคะ เป็นรูปดินสอเนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ แล้วให้เพื่อนๆเลื่อนหาคำว่า YouTube นะคะ แล้วลบคำที่อยู่ต่อหน้า YouTube ออก แล้วพิมพ์ S 2 ตัวนะคะ เข้าไป แล้วก็กดค้นหาค่ะ มันก็จะมาหน้าตาอย่างนี้ ให้เรากด ดาวน์โหลดเลยค่ะ กดดาวน์โหลดเลย แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ จะเข้ามา Lazada ทำไม กดดาวน์โหลดเลยค่ะ แล้วก็รอค่ะ รอให้ ดาวน์โหลด มันจะขึ้นมาว่าดาวน์โหลดนะคะ เราก็ กดยืนยันไปเลย มันจะบอกว่ากำลังดาวน์โหลด 1 ไฟล์นะคะ ให้เรารอ เราสามารถดูได้นะคะว่ามันโหลดถึงไหนแล้ว ก็ต้องรอจนกว่ามันจะดาวน์โหลดเสร็จนะคะเพื่อนๆ มันจะขึ้นบอกว่า ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะข้างล่าง แล้วให้เรากดเปิดเลยค่ะ เปิดปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากแน่ใจว่ามันจะเข้าไปในเครื่องของเราหรือเปล่าก็กดกลับมาเลย กลับออกมาเลย แล้วก็ไปดูที่แกลเลอรี่นะคะ หรือว่ารูปภาพ แล้วมาดูที่ เห็นไหมคะ ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ แค่นี้นะคะ เราก็มีวิดีโอไว้ในมือถือแล้ว ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ